คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของเมนูสำคัญสำคัญนะครับในการสร้างเว็บไซต์ มีทั้งหมด 3 เมนูหลักๆ ใหญ่ๆนะครับที่ท่านจะต้องทราบก็คือเมนูแรกครับชื่อว่าเมนูแทรกนะครับ เมนูที่ 2 ชื่อว่าเมนูที่ชื่อว่าหน้าเว็บ เมนูที่ 3 ก็คือเมนูธีมนะครับโอเคนะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงเมนูแทรกก่อนนะครับ เมนูแทรกนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยกล่องข้อความนะครับ ทำหน้าที่ในการแทรกข้อความต่างๆนะครับ เมนูต่อมานะครับ เมนูรูปภาพนะครับสำหรับแทรกรูปภาพทำได้ 2 กรณีคืออัปโหลดแล้วก็เลือกนะครับ เมนูที่ 3 ก็คือการฝังครับใช้ในกรณีที่เราจะเอาเว็บไซต์ต่างๆ หรือเอาไฟล์ PDF อะไรก็ได้นะครับ มาฝังไว้อยู่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ต่อไปครับ Drive นะครับหมายความว่าการไปเรียกเอาไฟล์ต่างๆ ที่อยู่ใน Google Drive ของเราเนี่ยครับเอามาใส่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ เพราะนั้นถ้าจะมีตรงนี้ท่านจะต้องมีไฟล์ต่างๆ เก็บไว้ใน Google Drive ก่อนนะครับ ถึงจะมีข้อมูลตรงนี้ขึ้นมานะครับโอเคนะครับ ต่อมาครับกลุ่มต่อมาคือกลุ่มที่ชื่อว่า Layout นะครับ Layout จะพูดถึงเรื่องของการแทรก Layout ต่างๆ หรือเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มงานของเครื่องมือต่างๆ ไฟล์งานต่างๆนะครับเอามาใส่นะครับในเว็บไซต์ของเรานะครับ ประกอบไปด้วยหลายๆเทมเพลตนะครับ มีประมาณ6เทมเพลตนะครับที่ท่านจะสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับ กลุ่มต่อมาคือในการใช้ tool ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การใช้สารบัญนะครับ การแทรกภาพหมุน การแทรกปุ่ม ตัวแบ่ง ตัวยึด YouTube ปฏิทินอะไรพวกนี้ครับ ในคลิปต่อๆไปผมจะอธิบายในการทำงานในแต่ละเครื่องมือพวกนี้นะครับ การแทรกไฟล์ Google Doc Google Slide Google Sheet อะไรพวกนี้ครับนะครับ และนี่ก็คือคลิปนี้นะครับที่ท่านจะต้องรู้ว่า เครื่องมือต่างๆ มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ